ก็จะเป็นการรับสมัครเฟรชชี่นะคะจากซึ่งมีน้องๆจากหลากหลายสาขานะคะเข้ามานะคะ ซึ่งทั้งหมดของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด เก้าสิบ หมายเลขนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมแรกของผู้เข้าประกวดนะคะ ก็จะมีการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ ซึ่งน้องๆทั้ง เก้าสิบ หมายเลขนะคะ ก็จะได้ฝึกเข้าอบรมนะคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็กิจกรรมที่สองนะคะก็จะเป็นกิจกรรมของรอบออดิชั่นนะคะ ซึ่งน้องๆทั้ง เก้าสิบ หมายเลขนะคะ ก็จะนำเสนอความสามารถของตนเองนะคะ ต่อคณะกรรมการและก็ผู้ตัดสินนะคะ เพื่อให้เหลือ ยี่สิบสี่ หมายเลขนะคะ แล้วก็ให้ประกอบไปด้วยนะคะ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ซึ่งน้องๆนะคะที่ว่าผ่านเข้ารอบมานะคะ ก็จะมีคะแนนสูงสุดจาก ห้า คณะนะคะ ซึ่งจะเป็นคณะละ สี่ คนรวมทั้งหมดนะคะ จะมี ยี่สิบ คนค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีคะแนน Popular Vote สูงสุดนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายชาย สอง คนและฝ่ายหญิง สอง คนนะคะ ก็รวมทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะมีผู้ที่ผ่านเข้ารอบนั้นนะคะ มา ยี่สิบสี่ คนค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะน้องๆนะคะ ก็จะได้ เป็นการเก็บตัวนะคะ ในช่วงของวันที่ สาม วันที่ สี่ กันยายนนะคะ ซึ่งน้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ หมายเลขนะคะ ก็จะได้ไปทำกิจกรรมที่หมู่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกาของเรานะคะ ซึ่งหมู่บ้านลานคีรีวงศ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อ
แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะ
ครับของจังหวัดนครนะครับ
ซึ่งน้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบสี่ หมายเลขนะคะ ได้ทำกิจกรรมกับชาวบ้านนะคะ กับกลุ่มนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มผ้ามัดย้อม กลุ่มใบไม้ กลุ่มสมุนไพรนะคะ แล้วก็กลุ่มเทียนหอมนะคะ น้องๆ แล้วก็น้องๆ ผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบสี่ หมายเลขนะคะ ก็ได้รังสรรค์ผลงานนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมนะคะ ของศักยภาพของตัวเองอย่างมาเต็ม อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนกิจกรรมของภาคกลางคืนนะคะในค่ำคืนที่ว่าเราไปเก็บตัวกันนะคะ
ครับ
ก็จะมีกิจกรรมแสดงความสามารถพิเศษของผู้เข้าประกวดทั้ง
ครับ
ยี่สิบสี่ หมายเลขนะคะ เพื่อเฟ้นหาความสามารถที่โดดเด่นและเหมาะสมกับรางวัล เอ็น เอส ที อาร์ ยู Talent นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลขวัญใจคีรีวงศ์ด้วยนะคะ
อ่าครับน้องๆพร้อมหรือยังครับ กลับมานั่งที่กันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาพบกับความสนุกของวงพะโล้นะครับ กลับมานั่งที่กันก่อนนะครับ เอาเฟชชี่จ๋า เฟชชี่จ๋า พร้อมกันหรือยัง พี่ว่ายังไม่พร้อมนะ เพื่อนยังกลับมานั่งไม่หมดเลย โทรเลยโทรตามเพื่อนเลย อ๋อกลับกันมาหมดหรือยัง แน่ใจนะ
อ่ะน้องๆพบกับ พร้อมพบกับวงพะโล้ของเราได้ยังคะ อ้าวขอเสียงอีกครั้งนึงค่ะขอเสียงพบกับวงพะโล้ by ที จี Record ค่ะ
ครั บ
วัยรุ่นส่งเสียงหน่อยโว้ย โอ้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  โอ้ yeah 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ yeah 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 Yo! Hey, hey! Wow! ชัดเจนเลยดีว่าอย่ามาทำพันนี้แต่มาสักทีฉันเองก็เริ่มไม่ไหวบอกว่ารักเพราะฉันชักไม่แน่ใจกับสิ่งที่เธอทำมันย้ำว่าฉันเป็นของตายชัดเจนไปเลยว่าเธอนั้นคิดกับฉันยังไงชัดเจนไปเลยว่าเธอคบฉันไว้เพื่ออะไร วัยรุ่นส่งเสียงหน่อย ไม่มีปากไม่เสียงไม่เทียงไม่ฮือไม่รั้นไม่ดื้อตามเธอทุกอย่างอยากให้ทำอะไรไม่เคยขัดใจสักครั้งยอมให้เธอทุกอย่าง เพียงหวังให้เธอเห็นใจ ทำดีมาเท่าไรเธอไม่เคยแลเห็นผิดเพียงครั้งกับทำว่ามันจะเป็นจะตายอยากจะถามสักคำเธอเห็นฉันเป็นอะไรเป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นแค่ที่ระบายเป็นได้แค่ไหนเหรอ ชัดเจนเลยดีว่าอย่ามาทำพันนี้แต่มาสักทีฉันเองก็เริ่มไม่ไหวยังบอกว่ารักเพราะฉันชักไม่แน่ใจกับสิ่งที่เธอทำมันย้ำว่าฉันเป็นของตายชัดเจนไปเลยว่าเธอนั้นคิดกับฉันยังไงชัดเจนไปเลยว่าเธอคบฉันไว้เพื่ออะไร ไม่มีปากไม่เสียงไม่เที่ยงไม่ฮือไม่รั้นไม่ดื้อแต่ลึกๆมันเหนื่อยที่ต้องคอยเอาใจให้ไปเท่าไรไม่เหลือเลี้ยงดูปูเสือ แต่เธอกลับไม่สนใจ ทำดีมาเท่าไรเธอไม่เคยแลเห็นผิดเพียงครั้งกับทำว่ามันจะเป็นจะตายอยากจะถามสักคำเธอเห็นฉันเป็นอะไรเป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นแค่ที่ระบายเป็นได้แค่ไหนเหรอ ชัดเจนเลยดีว่าอย่ามาทำพันนี้แต่มาสักทีฉันเองก็เริ่มไม่ไหวอย่าบอกว่ารักเพราะฉันชักไม่แน่ใจกับสิ่งที่เธอทำมันย้ำว่าฉันเป็นของตายชัดเจนไปเลยว่าเธอนั้นคิดกับฉันยังไงชัดเจนไปเลยว่าเธอคบฉันไว้เพื่ออะไร จะได้ไหมเธอ วัยรุ่นส่งเสียงหน่อย ชัดเจนเลยดีว่าอย่ามาทำพันนี้แต่มาสักทีฉันเองก็เริ่มไม่ไหวอย่าบอกว่ารักเพราะฉันชักไม่แน่ใจกับสิ่งที่เธอทำมันย้ำว่าฉันเป็นของตายชัดเจนไปเลยว่าเธอนั้นคิดกับฉันยังไงชัดเจนไปเลยว่าเธอคบฉันไว้เพื่ออะไร วัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่นเอ้ย ยังไม่ได้ยินเลยวัยรุ่นเอ้ย สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม พวกเราวงพะโล้จาก ที เอ็ม จี Record ที่สำคัญเป็นศิษย์เก่าของที่นี่วัยรุ่นเอ้ย เพลงต่อไป มอบให้กับใครหลายๆคนที่ เคยอกหักมา รักเขามากเท่าไหร่ แต่เขาแม่งไม่เคยสนใจเราเลยว่ะ พูดจาเจอเจ้าหวานอ่อนน้อมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้แน่นอน รักเธอยิ่งโดนยิ่งหนีอย่างนั้นจนเธอต้องยอมยอมให้รัก ไปทุกทุกอย่าง แล้วเป็นไง คนที่บอกว่ารักที่มันจริงใจเสมอมาเอาแล้วไงล่ะอีกแล้วไม่ล่ะจะทำไงทำไงทำไง โว้ย เสร็จแล้วเขาแค่กอ เสร็จแล้วเขาบอกรัก เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำ กี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำต้องก็ทำอย่างนี้ทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ คนอกหักส่งเสียงหน่อยได้ไหมเอ่ย รักเธออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้องยอมยอมตั้งท้อง กี่เดือนแล้ว แล้วเป็นไงอีกคนที่บอกว่ารักที่มันจริงใจเสมอมาเอาแล้วไงล่ะอีกแล้วไม่ล่ะจะทำไง ว้า เสร็จแล้วเขาเคยกอดเธอไหมเสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำเอากี่ครั้ง เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำแล้วก็ทำอย่างนี้ทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ วัยรุ่นเอ้ย เสร็จแล้วเขาเคยกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำ กี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำแล้วก็ทำอย่างนี้ทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ เสร็จแล้วเขาเคยกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำ กี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำแล้วก็ทำอย่างนี้ทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ วัยรุ่นจ๋า วัยรุ่นจ๋า ไม่มีเสียงแล้วยังไม่มีแฟนอีก วัยรุ่นจ๋า เพลงต่อไปเป็นเพลงใหม่ของพวกเราวงพะโล้ครับผม เพิ่งปล่อยไปเมื่ออาวันเสาร์ที่ผ่านมา ขอบคุณทุกท่านที่ตบมือ เพลงนี้เป็นเรื่องราวความรัก ที่ต่อมาจากเพลงชัดเจนของพวกเรา มอบให้กับใครหลายๆคนที่มีแฟนอยู่แล้ว แต่ แฟนของเรา มันไม่ค่อยจะจริงจังกับเราสักเท่าไหร่ และที่สำคัญ แฟนของเรา มันยังลืมแฟนเก่าไม่ได้เลย ลองตั้งใจฟังเพลงนี้ดีๆครับผม ฝากทุกคนไปด้วยเพลงนี้มีชื่อเพลงว่าเธอไม่จริง รู้ว่าเธอหวั่นไหวเมื่อเธอเจอใคร ที่ไม่นาน รู้ว่าเธอต้องการเหมือนเธอไม่ใช่ นิสัยนางฟ้าเธอ คนที่ทำให้ฉัน เธอ คนที่ฉันนั้น ทำไมต้องผิดหวังทุกทุกที คนที่ไว้ใจ ทำไมจึงไม่ได้รักกัน ทำไมได้ย้ายความผูกพันหรือเธอนั้นคิดอะไรจากคนที่เคยรักกันเปลี่ยนเป็นไม่มีเยื่อใยเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ตอบได้ไหมว่าใจเธอทำด้วยอะไร คนเคยโดนทิ้งส่งเสียงหน่อยได้ไหมเอ่ย ฉันรักเธอไว้ไม่ได้อะไรไม่มีใครจะได้เธอ ไม่มีทาง ฉันรู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนใจไปจากฉันแน่นอน เธอไม่จริง เมื่อรักไม่จริงใจก็คนมันโลเลก็คนมันรวนเรไม่สนใจอะไรคนไม่ชัดเจนคนมันไม่จริงคนไม่มีไรเราอย่ามาคบกันดีกว่า รู้ว่าเธอหวั่นไหวเมื่อเธอเจอใคร ที่ไม่น่ารู้ว่าเธอต้องการเหมือนเธอไม่ใช่ นิสัยนางฟ้าเธอคนที่ทำให้ฉันเธอคนที่ฉันนั้น จะไม่ต้องผิดหวังทุกทุกที เมื่อรักไม่จริงใจก็คนมันโลเลก็คนมันรวนเรไม่สนใจอะไรคนไม่ชัดเจนคนมันไม่จริง คนไม่มีไรดูอย่ามาคบกันดีกว่า ส่งเสียงดังๆให้มือเบสของเราหน่อยได้ไหมครับผม พี่ออฟ มือกีตาร์ของเราพี่อาร์ครับผม เมื่อรักไม่จริงใจก็คนมันโลเลก็คนมันรวนเรไม่สนใจอะไรคนไม่ชัดเจนคนมันไม่จริงคนไม่มีไรเราอย่ามาคบกันดีกว่า เมื่อรักไม่จริงใจก็คนมันโลเลก็คนมันรวนเรไม่สนใจอะไรคนไม่ชัดเจนคนมันไม่จริงคนไม่มีไรเราอย่ามาคบกันดีกว่า เมื่อรักไม่จริงใจก็คนมันโลเลก็คนมันรวนเรไม่สนใจอะไรคนไม่ชัดเจนคนมันไม่จริงคนไม่มีไรเราอย่ามาคบกันดีกว่าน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 า มีใครอยากเต้นไหมครับผม มีใครอยากเต้นไหมลุกขึ้นมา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  เฮ้ ใครไม่รู้ขอให้มีแฟนแล้วแฟนนอกใจไว้เฮ้ย ลุกขึ้นมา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  คนเจ้าชู้ส่งเสียงหน่อย มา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  โสดมานานเปลี่ยวใจเหมือนเช้าอยากจะมีแฟนแฟนของเราอยู่อย่างคนที่ยังเหงาเหงาโนโอโอ แต่มาเจอกับคุณคืนนี้บอกได้เลยเนื้อคู่ทันทีอยากให้แฟนคุณยังไม่มีผมนี้ใจจะวายเชิญคุณไป dance on the floor อยากลุ้นกันคุณรู้ไหมอยากเข้าไป บอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดคืนนี้ผมยืมควงแขนหน่อยคุณโอเคไหมที่เราจะไปฟืบวาบคืนหน่อยเฮ้ยถ้าคุณมีแฟนอยู่แต่เพราะผมเองไม่มีคู่ แฟนใครไม่รู้เรามาเป็นชื่อโอเคป่ะ โอเคป่ะ One two ผมนี่คลั่งไคล้ผมนี่คลั่งไคล้ผมนี่ไม่ชอบนี่ไม่ชอบคุณจะตายก็เลยคลั่งไคล้คลั่งไคล้หลงไหลก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบ เชิญคุณไป dance on the floor อยากลุ้นกันคุณรู้ไหมอยากเข้าไป ช่วยหน่อยช่วยหน่อยบอกได้ไหม ผมยืมควงแขนหน่อยคุณโอเคไหมที่เราจะไปฟืบวาบขึ้นหน่อยเฮ้ยถ้าคุณมีแฟนอยู่แต่เพราะผมเองไม่มีคู่ แฟนใครไม่รู้เรามาเป็นชื่อโอเคป่ะ โอเคป่ะ วัยรุ่นเอ้ย คนโสดมีไหมราชภัฏคนโสดมีไหมคนโสดมีไหม
โสดอยู่เด้อ โอ้โอ้โอ้
โสดแล้วลุกขึ้นมาโสดแล้วลุกขึ้นมาโสดแล้วลุกขึ้นมา
โอ้ไอ้เอ้ยแล้วมาเป็นจึงใดแล้วมาเป็นเท่าใดแล้วมาสั่งอยากแท้ให้ไอ้โสดอีหลีแน่อย่ามาตอแลน้องเด้อไอ้เด้อตัวน้องโสดเป็นบางทีโสดแค่คืนนี้และตอนติ๊กน้องเพลอเป็นคนละของเรามาเจอผู้จีบนะเด้อตัวน้องโอเค
เฮ้ ย เชิญคุณไป dance on the floor อยากหลุดกันคุณรู้ไหมอยากเข้าไป บอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดคืนนี้ผมยืมควงแขนหน่อยคุณโอเคไหมที่เราจะไปฟืบวาบขึ้นหน่อยเฮ้ยถ้าคุณมีแฟนอยู่แต่เพราะผมเองไม่มีคู่ แฟนใครไม่รู้โสดอยู่แล้วฉันเองก็เพิ่งโสดคืนนี้ถ้าคุณจะไปต่อไอโอเคเนาะถ้าน้องจะขอฟืบวาบขึ้นหน่อยเฮ้ยที่เราโสดอยู่แต่เราสองคนไม่มีคู่ เราเลิกเป็นชู้มาเป็นเนื้อคู่โอเคป่ะ โอเคป่ะ คนโสดส่งเสียงหน่อยเว้ย เอาบอกครับเอาบอกครับเอาบอกครับเอาผมบอกครับ ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลยอย่ารออะไรอย่ารออะไรวัยรุ่นหัวข้อ Yeah!
มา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  ยุคนี้มันยุคไอทีวัดลงพีซีจีเลยต้องขึ้น status นะไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดนะวันนี้วันพระไอ้ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วอาเด็กแว้นเด็กแนวเดียวจะลืมธรรมะอ่ะเล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดละฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เอาเฟซบุ๊กทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจเทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจลุกขึ้นมาให้หมดลุกขึ้นมาให้หมด เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดเรามี Wi-Fi วัดหลวงพี่ สี่จี ยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแถลงขอความเห็นใจ ที่ขายคลิปขายยาหญิงชายอยากบอกว่าขอบาย ทางนี้อยู่ไหนกันหมดเฮ้ย
อัตหิอัตโนโซเชียล โซเชียลเป็นที่พึ่งแห่งตน
ว้ายว้ายว้าย เยี่ยมเยี่ยม ไอ้ยุคนี้มันยุคไอทีวัดลงพีซีจีเลยต้องขึ้น status นะไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระไอ้ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วอาเด็กแว้นเด็กแนวเดียวจะลืมธรรมะเล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดละฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เอาเฟซบุ๊กทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสออกไปมากมี เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยม เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi วัดหลวงพี่ สี่จี เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มี Wi-Fi วัดหลวงพี่ สี่จี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดี
เดี๋ยวก่อนพี่อ๊อฟ ทางนี้ เรียนที่เดียวกันกับเขาเปล่า ความสามัคคีของเด็กมหาลัยมีไหม ใครรู้ตัวว่ามีความสามัคคีลุกขึ้นมา ใครไม่ลุกขอให้บ้านแม่งไฟไหม้เลย ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลย ความสามัคคีของราชภัฏอยู่ไหน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแสดงแสดงพลังให้เราเห็นหน่อยแสดงพลังให้ทุกคนได้เห็นกันหน่อย ข้างหลังข้างหลังยังมีอีกข้างหลังยังมีอีกข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไม่ลุกขึ้นมาขอให้เป็นหมันนะเว้ยเฮ้ย เอาสิเอาสิเอาสิ
สวัสดีจ้าทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีเฟรชชี่ วันนี้เราจะนำท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
ครับผม
เอาขั้นตอนแรกเลยย่ำเท้าจะย่ำเท้า
เฮ้ย
รู้ไหมการออกกำลังกายนี่มันดียังไง
ยังไง
มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด
อ่าฮะ
เบาหวานจะลด
อ่าฮะ
ผดผื่นจะหายไป
อ่าฮะ
กลวยไตจะกลับมาใสสะอาด
อ่าฮะ
เลือดฝาดจะกลับมา
ครับผม
หน้าจะเด้งเด้งเด้งและที่สำคัญสมองจะแล่นปรีด